เดี๋ยวเรามาดูเครื่องฟอกอากาศนะครับ ของ Panasonic มีระบบพวก Nanoe นะครับกำจัดเชื้อโรคอะไรพวกนี้นะครับ เป็นระบบความชื้นด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ใส่น้ำไว้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังมีตำหนิตรงนี้นะครับ คือมันเหมือนกับ บานสวิงตัวนี้มันมันไม่สวิงนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เนี่ยครับ บานสวิงเขาไม่ไม่สวิงนะครับ ไม่งั้นเราก็ต้องจับตั้งขึ้นมาเองนะครับ อะไรเงี้ย ไอตัวด้านหลังนะครับ มันก็จะมีโหมดให้เราใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ย นะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ก็นี่ได้นะครับ ลองดูนะครับ นี้ตั้งกดล็อกนะครับ ไม่ให้เด็กมากดนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ มันก็กดอะไรไม่ได้ละเนี่ยเนี่ยครับ เราก็ต้อง อันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นระบบเปิดนะครับ เห็นไหมครับ เปิดดูทั้งตรงพื้น ด้านข้างนะครับ ด้านบนนะครับ อากาศก็จะเข้า ได้ค่อนข้างไวนะครับ สภาพตัวโดยรวมตัวนี้สวยนะครับ นะครับ แต่ว่ามีตำหนิแค่ตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกเนี่ยครับ มันไม่ดูมันไม่สวิงนะครับ แล้วก็เวลาเราปิดนะครับ เดี๋ยวเราดูนะครับ เวลาเราปิด ตัวนี้เขาก็จะ เก็บตัวลงนะครับ เห็นไหมครับ เก็บตัวลงปิดลงนะครับ นะครับ เห็นไหมตัวนี้ก็จะปิด แต่ตัวนี้มันมันมีปัญหาตรงนี้นะครับ แต่ก็ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดนะครับ นะครับ พอเปิดปุ๊บบานสวิงเขาก็จะขึ้น เพื่อที่จะดูดอากาศนะครับ เห็นไหมครับ ด้านบนก็ขึ้นนะครับ ด้านหน้าก็ขึ้นนะครับ ก็ ภาพโดยรวมโดยสวยมากนะครับตัวนี้ นะครับ นะครับ ความชื้นก็จะมีบอกความชื้นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้มีฝุ่นเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ